PlayPark.
แล้วก็ต้องขอสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนด้วยนะครับ อยู่กันในเกม Swordsman Online กระบี่เย้ยยุทธจักรออนไลน์นะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมารู้จักกับระบบสัตว์เลี้ยงนะครับ ระบบสัตว์เลี้ยงมีความสำคัญมากๆในเกม Swordsman นะครับ เนื่องจากจะใช้ในการลด damage แล้วก็เพิ่ม damage ให้กับเราได้นะครับ ดังนั้นการสร้างสัตว์เลี้ยงที่มีคุณภาพสัตว์เลี้ยงที่ดีเนี่ยจะทำให้เราเก่งขึ้นมากๆเลยนะครับ วันนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าเราจะต้องทำยังไงกันบ้างนะ ที่จะทำให้สัตว์เลี้ยงของเราเก่งขึ้น ขั้นตอนแรกนะครับ ให้เรากดตรงลูกศิษย์เนี่ยครับขึ้นมา นี่ก็จะมีเมนูให้เราดูนะครับ สัตว์เลี้ยงกับสาวก สาวกกับสัตว์เลี้ยงเนี่ยก็จะเป็นคนละอันกันนะ ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะใช้สัตว์เลี้ยงนะครับ เพราะว่าสาวกเนี่ยมันใช้ได้ไม่ค่อยดี เพราะว่ามันจะเลือดน้อยนะครับ แต่สัตว์เลี้ยงเนี่ยจะไม่โดนโจมตีดังนั้นเราก็จะเลือกใช้สัตว์เลี้ยงดีกว่า สัตว์เลี้ยงในปัจจุบันเนี่ยนะครับ ก็จะมีด้วยกัน3ตัวในแพทปัจจุบันนะ ก็จะมีเจ้าหมีขาว แล้วก็มีกวางน้อยนะครับ อีกตัวก็จะเป็นดาบใหญ่โลลิ โลลิต้าดาบยาวนะครับ จะ drop จากบอสใต้ดิน 90 นะครับ ส่วนกวางน้อยนะครับ จะ drop จากบอสโลกนะ เมื่อได้มานะครับ ดาวก็จะไม่เท่ากันนะ แต่ละตัวเนี่ยก็จะสุ่มนะครับ ออกมาว่าจะได้กี่ดาว ดาวนี้ก็จะเป็นเรื่องของ status ต่างๆนะครับ ที่จะแตกต่างกันออกไป รวมถึงประเภทของสัตว์เลี้ยงเนี่ย ก็จะมี skill แบบนี้นะครับ ที่แตกต่างกันออกไปด้วย เขาก็จะเขียนบอกนะครับว่าตัวไหนมีความสามารถในการช่วยอะไรเราบ้าง ทีนี้พอเรารู้จักกับสัตว์เลี้ยงทั้ง3ใน patch นี้แล้วนะครับ เราก็จะมาดูวิธีการทำกันว่าเราจะทำยังไงให้มันเก่งแล้วจะต้องทำอะไรบ้างนะ ขั้นตอนแรกในการที่จะทำให้สัตว์เลี้ยงเก่งขึ้นนะครับ ก็คือเรื่องของการ สร้างเครื่องประดับให้กับมันนะครับ นี่ไม้เท้าเศษหยกแบบนี้ครับ จะมี option ที่จะเสริมบวก status ให้กับ monster นะ ซึ่งเมื่อบวก status เนี้ยนะครับ จะมีผลถึงเราโดยตรงเลยนะครับ เนี่ยที่เขียนไว้ว่าบวก critical กับลดต้านพิษเนี่ยนะครับ ถ้าเราใส่เข้าไปในตัวสัตว์เลี้ยงของเราเนี่ย เราเปิดใช้สัตว์เลี้ยงปุ๊บเนี่ยเราก็ได้ status นี้ไปด้วยเลยนะ ทันทีเลย ผมก็จะใช้หมีขาวตัวนี้นะครับ ในการ ทำให้เพื่อนๆดูนะครับ หมีขาวเนี่ยจะได้จากการแจกนะครับ เมื่อเราวิ่ง quest เนื้อเรื่องหลักนะครับ มาจนถึงเลเวล1แล้วนะครับ แล้วก็มาทำ quest กับตัวนี้เลยครับ พ่อค้าสาวกเนี่ยนะ ก็จะทำให้เรานะครับ ได้เจ้าหมีขาวตัวนี้มาใช้ แจกฟรีทุก ID นะครับ ทุกตัวเลย ขั้นตอนแรกนะครับ ให้เรามาที่จุดนี้เลยนะครับ กด M ขึ้นมาณเมืองลั่วหยางนะครับ ให้เพื่อนๆมาที่พิกัด 597154 นะครับ เมืองลั่วหยาง คุยกับ NPC ตัวนี้เลยครับ พ่อค้านะครับ อยู่บริเวณนี้ใกล้ๆกับ พ่อค้าสาวกนะ เมื่อเรากดเข้าไปคุยนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ครับ จะมีให้เราซื้อไม้เท้าเศษหยก เมื่อเราซื้อมาก็จะเป็นแบบนี้นะ เนี่ยไม้เท้าเศษหยก ก็จะบวกแค่ critical อย่างเดียวนะครับ จะไม่บวกอย่างอื่น แต่แบบนี้ยังไม่ดีพอสำหรับเรานะครับ เราจะต้องทำให้ได้แบบนี้นะ ที่จะมีลดต้านธาตุหรือว่าบวก status ต่างๆนะครับ ให้เราใช้เงินบนนะครับ เงินบนนะ เงิน G ซื้อ ไม้เท้าเศษหยกเนี่ยนะครับ มา3ชิ้นเลยนะครับ กดซื้อที่ร้านนี้ได้เลย เมื่อเราได้มา3ชิ้นแล้วนะครับ ให้เรากดที่ ลูกศิษย์นะครับ ตรงนี้ แล้วก็กดที่อัปเกรด นี่ครับ ก็จะมีช่องให้เราใส่ไม้เท้าเศษหยกแล้วนะครับ เมื่อเราใส่ไม้เท้าเศษหยกเข้าไปแบบนี้นะ เขาก็จะบอกให้เรา craft มันนะครับ ให้รวม3ชิ้นเป็นชิ้นเดียว เพื่อที่จะได้เกิด option พิเศษเกิดขึ้นนะครับ โดยจะต้องเสียเงินเพิ่มอีก 10G นะครับ ให้เรากดรวบรวมไปเลย แบบนี้นะ ยืนยัน เนี่ยครับ เรียบร้อยแล้ว นี่นะ เห็นไหมมันมี orb ที่2ขึ้นมาแล้วนะครับ อันนี้ผมได้ orb ป้องกันเวทนะครับ ซึ่งยังไม่ดี จริงๆ เพื่อนๆ ก็จะต้องใช้เงินเยอะมากเลยนะ อันนี้สำหรับอันเนี้ยจะต้องเก็บเงินมาทำเยอะๆเลยนะครับ กว่าจะได้ orb ที่ดีเนี่ย แต่ผมก็ได้เลือกอันนี้มาแล้วนะ เนี่ยลดต้านธาตุพิษ ซึ่งตรงกับตัวละครของผมนะครับ เดี๋ยวผมก็ ทำแบบนี้นะ วิธีทำไม้เท้าเศษหยกอ่ะ เพื่อนๆก็มาทำกันได้เลยนะครับ มาคราฟกันได้ พอเราได้ไม้เท้าเศษหยกแล้วนะครับก็ให้เรากด คลิกขวาที่ตัวไม้เท้าเศษหยกนะครับเขาก็จะให้เรา เลือกที่จะใส่ ใน monster ของเรานะครับหรือว่าสัตว์เลี้ยงของเรานั่นเองกดปุ๊บไปเนี่ย ก็จะไปอยู่ในตัวของสัตว์เลี้ยงของเราแล้วนะครับ นี่เรียบร้อยนะครับ พอเข้าไปแบบนี้เราก็จะได้ status ตามที่เขาเขียนไว้เลยนะ Critical 146 ลดต้านธาตุ 40% เนี่ยนะครับก็จะมาขึ้นที่ตัวของเราเลยนะครับ เมื่อเรากดเปิดใช้ สาวกตัวนี้นะครับ และอีกอันหนึ่งก็คืออันนี้วงแหวนเศษหยกอันนี้ได้มาจากกิจกรรมนะครับที่จะร่วมกับ GM เดี๋ยว GM เขาก็จะแจกออกมาเรื่อยๆนะครับตามกิจกรรมต่างๆเพื่อนๆก็ เข้าไปร่วมเรื่อยๆก็อาจจะได้ของพวกนี้มานะนี่เราก็กดใส่ไปเลยนะครับ แค่นี้เราก็จะได้ตาม status ที่เขาได้เขียนไว้แล้วนะครับซึ่งดีมากๆอันนี้จะทำให้เราโจมตีมนุษย์ด้วยกันนะครับโจมตีบุคคลเนี่ย ได้เข้ามากขึ้นนะครับ ได้เลือดมากขึ้นเลย และอีกอย่างหนึ่งที่จะทำให้สัตว์เลี้ยงของเราเก่งขึ้นได้นะครับแล้วก็ตัวของเราเนี่ยจะเก่งขึ้นตามไปด้วยก็คือการเพิ่ม status ให้กับตัวสัตว์เลี้ยงหรือว่าเพิ่มเลเวลให้กับตัวสัตว์เลี้ยงนั่นเอง นะครับ เมื่อเราได้ไม้เท้าเศษหยกมาแล้วนะครับ เราก็จะต้องทำการอัปเกรดไม้เท้าเศษหยกด้วยนะครับเพื่อให้ไม้เท้าเศษหยกของเรานะเก่งขึ้นนะ นี่นะครับ กด ตรงอัปเกรดนี้นะครับแล้วก็อัปเกรดนะครับเห็นไหมครับ จะมีการให้ใส่เข้าไปนะครับ พอใส่เข้าไปแล้วแบบนี้นะครับก็จะให้เราซื้อ หินสกัดซื้อจากใน Item Mall เลย กด Item Mall ขึ้นมาแล้วก็เข้าไปที่สาวกนะครับนี่ตรงนี้ หินสกัดเห็นไหมครับต้องซื้อจากใน Item Mall นะเมื่อเราซื้อมาแล้วนะครับ เราก็ เอามากดตรงนี้นะครับเราก็จะใช้เงินบนอีก 10G นะครับ การทำสัตว์เลี้ยงเนี่ยถือว่ากินเงินบนมากๆเลยเราก็จะต้องเตรียมเงินบนมาเพื่อมาทำนะครับ นี่นะแล้วก็กดอัปเกรดไปเลยนะครับเมื่อเรามีเจ้านี่แล้ว ไม้เท้าเศษหยกนะครับก็จะอัพเลเวลขึ้นมานะครับ เมื่อเรากดใช้อย่างนี้นะครับ อีกขั้นตอนหนึ่งนะครับที่จะทำให้สัตว์เลี้ยงของเราเก่งขึ้นมากๆเลยนะครับแล้วก็ตัวของเราเก่งขึ้นด้วยก็คืออันนี้ครับ กดคำว่าเพิ่มขึ้นมานะครับ การบวก เลเวลของสัตว์เลี้ยงนะครับ ให้เรากดที่ตัวสัตว์เลี้ยงที่เราจะบวกเลเวล นี่ครับจะมี XP ขึ้นแบบนี้นะครับ แล้วก็ยาเม็ดแบบนี้ครับหาได้จากถ้ำวงกตนะครับวิ่งถ้ำวงกต เราก็จะได้เก็บมาเรื่อยๆวันหนึ่งนะครับสามารถกดใช้ได้40เม็ดเท่านั้นนะครับก็ให้เรากดแบบนี้ นี่เอายาเม็ดใส่เข้าไปแล้วก็40เม็ดนะครับ นี่นะแล้วเราก็กดเพิ่มไปนะครับ EXP ก็จะมาขึ้นตรงนี้นะครับก็จะบวกเลเวลของสัตว์เลี้ยงไปเรื่อยๆเนี่ยผมบวกมาตอนนี้อยู่ที่เลเวล31แล้วกดไปครั้งเดียวนะครับ เขาจำกัดว่าวันหนึ่งนะครับจะกดได้แค่40ครั้งเท่านั้นเนี่ยครับ ก็คือสูงสุด40เม็ดต่อวัน เราก็มากดเรื่อยๆเลเวลของ สัตว์เลี้ยงของเรานะครับก็จะเพิ่มขึ้นแล้วตรงนี้นะครับค่า status ของสัตว์เลี้ยงเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นไปด้วยค่า status ของสัตว์เลี้ยงเนี่ยครับเมื่อเรากดเปิดใช้สัตว์เลี้ยงเราก็จะได้ไปด้วยเลยนะครับ อย่างอันเนี้ยพลัง105นี่นะครับก็จะมาขึ้นที่ตัวของเรานะครับ เราก็จะได้ status นี้ไปด้วยเลยเนี่ยเมื่อผมกดเปิดใช้ หมีตัวนี้ นี่นะครับ แบบนี้ผมก็จะได้ status จาก ตัวไม้เท้าเศษหยก ตัว วงเศษหยก แล้วก็ นี่นะครับ status ของ สัตว์เลี้ยง ก็จะมาขึ้นที่ตัวของผมทำให้ผมโจมตีแรงขึ้นหรือว่าได้ตาม status นี้เลยทั้งเลือดเยอะขึ้นอะไรเยอะขึ้น ก็จะเก่งขึ้นนะครับเพื่อนๆก็ต้องมากด up ทุกวันนะครับเพราะเขากำหนดไว้ สำหรับเรื่องของสัตว์เลี้ยงนะครับที่จะทำให้เก่งขึ้นทำให้เราเนี่ยโจมตีแรงขึ้นเลย พลาดไม่ได้เลยนะครับเพื่อนๆคือต้องทำสำหรับเกมนี้นะไม่ทำเนี่ยจะโจมตีผู้เล่นด้วยกันนะครับไม่เข้านะครับพอไป PVP ก็จะสู้เขาไม่ได้นะ เรื่องของสัตว์เลี้ยงก็มี2หัวข้อหลักๆเท่านี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมคลิปนี้นะครับแล้วก็ขอบคุณบริษัท PlayPark ด้วยนะครับ